หลอนมากครับเป็นคืนที่ 8 เวลาเที่ยงคืน 10 นาทีของวันที่ 6 สิงหาคม หมาหอนในจังหวัดอุดรมีชัย พร้อมใจกันหอนดังขึ้นกันเป็นทอดๆ มาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาถึง 01:52 เสียงหมาหอนจึงยุติลงและกลิ่นเหม็นเน่าดังกล่าวได้เบาบางลงทันที สิ้นสุดเสียงหมาหอนกินเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงหรือกว่า 102 นาที นอกจากนี้ยังพบว่ามีชาวบ้านเขมรบางคนออกมาตั้งเครื่องเซ่นไหว้ที่หน้าบ้านของตนและริมถนนเพื่อให้วิญญาณทหารกัมพูชาได้กินของอีกด้วย อย่างคืนก่อนหน้านี้ก็มีหลอนเที่ยงคืน 13 นาที ชาวกัมพูชาได้เปิดประตูออกไปแล้วดูชิงช้านะครับแกว่งเอง คืนนี้เป็นคืนที่ 8 แล้ว ที่ชาวบ้านอุดรมีชัยประเทศเขมรได้นำเครื่องเซ่นไหว้มาไหว้ บรรยากาศของทุกค่ำคืนก็จะเกิดความวังเวงและก็เสียงหมาหอนตลอดค่ำคืน